สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้คุณอยู่ผมโม CNM นะครับผมแฟนบอลอาร์เซนอลอันดับหนึ่งของบางแคนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึง อาร์เซนอลนะ กับสเปอร์นัดอุ่นเครื่องนะครับก็แพ้ไป 1-0 ก็เป็นการชิปนะครับของซานะที่ เหมือนลายาจ่ายให้กับ ลุยส์เกลี่นะแล้วทีนี้ก็เสียบอลกลางสนามโดนชิปข้ามไป เดี๋ยวผมจะมาพูดจังหวะนี้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึง11ตัวจริงก่อนนะครับผมก็ ลายาตัวจริงนะส่วนตำแหน่งอื่นก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวจริงหมดนะครับผมแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยมีเปลี่ยนนิดหน่อยผมว่าอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะ คืออยากจะหาสมดุลในทีม อีกชุดหนึ่งคือเรารู้อยู่แล้วว่าตัวจริงเนี่ยเป็นซูเบเมนดี้ เดคเคนไรซ์ใช่ไหมแล้วก็โอเดกาดอันนี้คือแผงกองกลางประจำของเราแต่ว่าผมคิดว่าในเกมนี้คือเหมือนกับอาร์เตต้าอยากจะลองหาอีกชุดหนึ่งที่สมดุลได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยเอา เดคเคนไรซ์ยืนคู่กับนอร์การ์ดดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านอร์การ์ดนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอยู่แล้วนะครับส่วนเดคเคนไรซ์นี่ขึ้นลงเกมรุกเกมรับนี่ได้อยู่แล้ว พอมาลองจริงเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าการขึ้นเกมนี่ drop ไปเยอะ drop กว่าการมีซูบิเมนดี้แน่นอน drop กว่าสมัยที่มีปาเต้ด้วยซ้ำผมว่าครึ่งแรกที่อาร์เซนอลเล่นไม่ได้เนี่ยมาจากที่นอร์การ์ดล้วนๆเลยนะครับถ้าไปสังเกตดูเนี่ยไปย้อนดูก็ได้ ผมรู้สึกว่านอร์การ์ดเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการพาบอลไปข้างหน้าคือเวลา ไปสังเกตเกมการขึ้นเกมนะ บอลขึ้นมาจากเซนเตอร์จะเป็น วิลเลียมซาลิบา เซนเตอร์ได้บอลปุ๊บคนที่มารับบอลจะส่วนใหญ่เป็นสเกลลี่มากกว่าที่แบบหุบจากด้านข้างมาเล่นตรงกลางคือนอร์การ์ดจะพยายามแบบ ไปรอบอลอยู่ ด้านหลังแผงรุกของสเปอร์ซึ่งถ้าเป็นปาเต้หรือเป็นซูเปอร์เมดี้เนี่ยเขาจะขยับออกมาใกล้ๆเซนเตอร์มารับบอลขึ้นเกมแต่ว่านอร์การ์ดอ่ะคือเวลาได้บอลอ่ะจะติดช้าจะติดจ่ายบอลไม่แม่น คือการขึ้นเกมไม่เก่งนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้ครึ่งแรกที่เราขึ้นเกมไม่ได้เนี่ยมาจากนอร์การ์ดล้วนๆเลยแล้วก็ส่งผลมาถึงตอนที่เราเสียประตูด้วยนะครับก็คือว่าถ้านอร์การ์ดขึ้นเกมดีกว่านี้สเกลลี่ก็ไม่ต้องหุบเข้ามาเล่นตรงกลางมากคือมันก็หุบแหละด้วยแผนของอาร์เตต้านะเพียงแต่ว่า พอนอร์การ์ดมันไม่มั่นใจเรื่องการขึ้นเกมเนี่ย ตรงนั้นมันแหว่งไปหนึ่งคนทำให้การขึ้นเกมของอาร์เซนอล ครึ่งแรกที่เจอสเปอร์เนี่ยมีปัญหามากๆนะครับ นำมาซึ่งการเสียประตู นอร์การ์ดไม่อยู่ตรงนั้นสเกล ลี่มารับบอลแทน ลายาป้ายเข้าไปให้สเกลลี่พลิกบอลปุ๊บโดนบีบทันทีเพราะว่าตรงนั้นไม่มีใครมาแบ่งเอาลุยสเกลลี่ไง ก็เป็นที่มาของการเสียประตูนะครับอันนี้ก็เป็นในจุดหนึ่งที่ผมดูแล้วขัดใจนะก็เป็นโจทย์ที่อาร์เตต้าจะต้องไปแก้นะครับว่า ถ้าชุดแรกซูเปอร์เมดี้เจ็บ เดคเคนไรซ์ จะต้องมาเล่นเบอร์6แทนไหมแล้วเอาเบอร์8เป็นใครอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นโจทย์ของอาร์เตต้าว่าจะไปแก้ยังไงส่วนนอร์การ์ดผมคิดว่าถ้าเจอเกมรับลึกแต่ต้น ทีมเล็กในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าพอจะเล่นได้เพราะด้วยความที่มันไม่โดน press มากแต่เกมไหนก็ตามที่ มันโดน press ตั้งแต่กลางสนามนะผมคิดว่าคนอย่างนอร์การ์ดเนี่ย ไม่ถนัดในการขึ้นเกมคือไม่ได้เป็นคนพลิกบอลเก่งมันเป็นอาแปะที่ไม่เก่งเอาไว้ง่ายนะครับผมคิดว่า ก็ อาจจะต้องเปลี่ยนแผนเปลี่ยนตัวหรืออาจจะต้องให้นอร์การ์ดไปทำการบ้านไหมว่า เอ้ยคุณต้องเล่น holding midfield ได้นะเพราะว่า คืออาร์เซนอลน่ะมี holding midfield ที่ดีมาตลอดถ้า ปาเต้ได้ไม่ได้เมื่อก่อนก็จะมีเดคแลนไรซ์ แต่ทีนี้เราซื้อนอร์การ์ดมาในตำแหน่งเบอร์ 6 ถ้านอร์การ์ดเล่นเป็น holding ไม่ได้ จะทำยังไงอันนี้ก็ต้องมาดูว่าอาร์เตต้าจะแก้ยังไงนะครับปัญหาตรงนั้นนะครับผมเป็นเรื่องของแดนกลางแต่ทีนี้เรื่องของปีกเนี่ยเราก็พูดพร่ำพูดพร่ำบ่นมาตั้งแต่ หลายๆซีซั่นและว่าด้านซ้ายเรามีปัญหาซึ่ง ในเกมแบบสเปอร์เนี่ย เราก็คงเห็นกันแล้วว่ามาร์ติเนลลี่เนี่ยมิติน้อยซะเหลือเกิน จะเป็นจังหวะพยายามแบบแตะแล้ววิ่งก้มหน้าซะเหมือนเดิมนะครับเปิดบอลก็ไม่แม่นดวล 1-1 ก็ไม่ชนะคือเรียกว่าไม่ดวลดีกว่าเลี้ยงจี้เข้าหาหักออกมาแล้วก็ป้ายหาเพื่อนจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าเคลียร์เรื่องทอสซาได้ซึ่งมีข่าวนะเพราะว่าทอสซาจะย้าย เอเซ่ก็ต้องมาแล้วไหมเพราะว่าเอเซ่เป็นคนที่มีมิติ มากกว่านะครับคือไม่ได้ว่าคล่องตัวมากกว่าหรือกิน 1-1 กินคือกินตัวได้แหละนะครับจากสไตล์การเล่นเขาแต่ว่าจะเป็นเรื่องของสไตล์ที่แตกต่างจากที่เรามีคือซาก้าเกมกับสเปอร์ไม่ได้ว่าดีนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าดีกว่ามาร์ติเนลลี่นะครับ อาร์เซนอลที่เราเห็นก็จะมักจะหนักขวาแหละเพราะฉะนั้นด้านซ้ายเนี่ย เอเซ่ต้องมาแล้วหรือถ้าไม่ใช่เอเซ่ก็ต้องเป็นคนอื่นใครก็ได้ก็ ผมเชียร์ว่าถ้ามาร์ติเนลลี่ไม่มีใครซื้อผมว่าไม่น่าจะมีคนซื้อหรอกถ้าทรอสซาย้าย มาร์ติเนลลี่ก็ต้องเป็นสำรองไป เพราะว่าผมว่าความเร็วของมาร์ติเนลลี่ยังคงมีประโยชน์อยู่ คือถ้าเราเจอทีมที่แบบว่าไม่ได้รับลึกมีพื้นที่ให้มันกระชากทางตรงเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เก่งมากคุณยังจำภาพจำ ลูกที่มันสวนกลับใส่เชลซีได้ไหมที่มันแตะหลบกองเต้และกองเต้ล้มอ่ะ อันนั้นเกมอย่างนั้นอ่ะมันจะมีประโยชน์อยู่ผมคิดว่ามันลงมาเป็นสำรองในเกมที่เรานำแล้วที่เขา ถ้าเรานำแล้วเนี่ย เขาบุกใส่เราเรามีพื้นที่สวนอ่ะมาร์ติเนลลี่เหมาะเกมแบบนั้นยังพอเก็บไว้ใช้ได้ยังมีประโยชน์แต่ใจผมก็อยากให้ขายนะอย่าเข้าใจผมผิดนะ อยากให้ขาย แต่ทีนี้ถ้าจะเล่นเจอตัวจริงซึ่ง ในลีกเนี่ยส่วนใหญ่อะเราเจอทีมเล็กมากกว่าทีมใหญ่อยู่แล้วพอเราเจอทีมเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะ รับลึกเป็น low block เพราะฉะนั้นถ้าว่าเอามาร์ติเนลลี่ลงมาแต่ต้นเนี่ยไม่ work เท่าไหร่อาจจะต้องเป็นเอเซ่ไหมที่มี vision ในการจ่ายบอลเปิดบอลแม่นกว่ามาร์ติเนลลี่นะครับ อันนี้ก็รอต่อไปว่าเอเซ่จะมาทีมเราเมื่อไหร่นะถ้าได้มาก็ผมคิดว่ามิติในเกมรุกก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผมก่อนที่โยเคเลสจะลงมานะครับก็เป็นคายฮาแวร์ตซึ่ง เราก็เห็นกันแล้วว่าก่อนที่จะเริ่ม pre-season เนี่ยน้องมาเป็นฟิตหุ่นมานะแน่นปึกเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นผมว่าก็เหมือนเดิมอ่ะ คือ มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเบียดแย่งกองหลังได้เว้ย มันดีขึ้นเว้ยแต่ก็แค่จังหวะเดียวที่มันพยายามแบบเบียดแย่งคือ ความเล่นง่ายของมันก็ยังเหมือนเดิมจับบอลแปะออกบอลง่ายๆการยิงบอลก็ไม่ได้ว่า ดีขึ้นอะไรนะ คือผมคาดหวังว่า เปิดซีซั่นใหม่มาอาจจะซ้อมยิงบอลให้มันแน่นหน่อยไหมยิงให้มันพุ่งนิดนึงคือให้ได้ลุ้นหน่อยแต่นี่ก็ยิงบอลแป๊กๆเหมือนเดิมคือผมก็ไม่รู้ว่ามันไปฝึกร่างกายมาแต่อาจจะไม่ได้ฝึกเรื่องการยิงประตูหรือเปล่าเพราะว่า ผมว่าตัวมันเองก็คงรู้ตัวนะว่าโยเคเลสมาแล้วตัวเขาก็ต้องถูกกดดันตำแหน่งก็ต้องแย่งตำแหน่งกันถูกไหมผมคิดว่าจุดอ่อนของเขาอะ ทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องการจบสกอร์ เขาควรที่จะไปฝึกตรงนี้ไหมแต่ในนี้ผมไม่รู้เขาฝึกหรือเปล่านะก็เปิดซีซั่นมาอาจจะดีขึ้นก็ได้นี่ผมไม่รู้แต่ว่า ฟอร์มของไฮอาร์เวสกับเกมสเปอร์ถือว่าไม่ผ่านสำหรับผม แต่ก็ต้องว่าเพื่อนๆด้วยว่าฝั่งซาก้าวันนั้น ฝั่งของมาร์ติเนลลี่ในวันนั้นเปิดบอลไม่แม่นเลย ไม่มีใครเปิดบอลแม่นเลยนะครับทำให้ฮาแวร์ตซ์ จุดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศก็ไม่ได้ใช้ลูกบนพื้นก็ไม่ได้มีความเร็วขนาดนั้นนะครับ ด้านหลังเซนเตอร์นะครับไม่ได้มีอะไรให้พูดมากมายนะก็มีซาลิบาคุมอยู่ก็ค่อนข้างอุ่นใจส่วนยาคุบคิวิออที่ยืนคู่กัน ในวันนั้นก็คือผมรู้สึกว่า ไม่ได้พลาดอะไรเยอะแยะรักษามาตรฐานได้ดีมีพลาดจังหวะเดียวนะผมจะไม่ผิดมีที่บางบอลมั้งที่บอลมันตกมาแล้วพยายามบังบอลเล่นโดนริชาร์ลิสันฉกไปทีหนึ่งแต่นอกนั้นก็ไม่ได้แบบโฉงฉ่างอะไรนะ ก็ถือว่าสอบผ่านในฐานะเป็นตัวสำรองนะไม่ได้ว่าเก่งกว่ากาเบรียลนะกาเบรียลหายเจ็บกลับมาก็คงต้องลงนะครับต้องพูดถึงเขาคนนี้แน่นอนไม่พูดไม่ได้นะครับวิกตอร์โยเคเลสลงมาช่วงครึ่งหลัง ประมาณ10นาทีรวมทดเวลา10กว่านาที ลงมาก็ได้แตะบอล1ครั้งนะครับเราจะเห็นว่า เวลามันวิ่งอ่ะ คือมันมีความเร็วในระดับหนึ่งนะ speed ต้นอาจจะไม่เร็วด้วยความที่ตัวมันหนาหนานี่ผมไม่ได้หมายความว่ามันอ้วนนะคือมันเป็นคนที่ คือภาษาเล่นเวทเขาเรียก bulk อ่ะคือตัวมันแน่น มันแบบ จะพูดยังไงดีอ่ะ กล้ามเนื้อมันหนาแล้วกันคือมันพร้อมชนกับกองหลังทุกคนในพรีเมียร์ลีกแล้วผมว่ามันได้ด้วยหุ่นมันนะ แต่ทีนี้ลูกกลางอากาศของเขาอ่ะไม่ได้เก่งผมไปอ่านคอมเมนต์ของ แฟนสปอร์ติ้งมานะในต่างประเทศนะครับเขาบอกว่า คือถ้าคุณพูดเรื่องการจบสกอร์การยิงประตูเนี่ยเป็นคนที่ยิงบอลดีมากๆคมมากๆ แทบจะดีสุดในประวัติศาสตร์สปอร์ติ้งลิสบอนนะอันนี้เขาพูดนะแต่เรื่องการโหม่งเนี่ยอย่าไปหวังกับเขาเขาเป็นคนที่โหม่งบอลได้แย่มากๆในประวัติศาสตร์ของทีมเขาเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเป็นกองหน้าที่โหม่งบอลแย่มากๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเลือกใช้ผมว่าฮาแวร์ตซ์ก็ยังมีจุดเด่นที่ดีกว่า โยเคเลสในเรื่องของการโหม่งบอลคือฮาแวร์ตซ์มันก็ไม่ได้โหม่งดีขนาดนั้นนะนี่หลายๆครั้งที่มันควรจะเข้าแม่งก็เอาไปไหลไปโหม่งอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่คือ โยเคเลสก็ต้องพัฒนาจุดนี้ด้วยนะครับถ้าอยากจะเป็นกองหน้าที่ พึ่งได้สำหรับอาร์เซนอลเพราะว่าอาร์เซนอลเจอทีม low block เยอะใช่ไหม ก็ต้องเปิดโหม่งเข้าไปลุ้นแน่นอนเพราะว่าอย่างเกมของสเปอร์เนี่ยเราสังเกตแล้วว่า โยเคเลสเป็น target man ไปอยู่ในกรอบ ล้อมรอบไปด้วยผู้เล่นสเปอร์การที่จะให้เขาเอาบอลลงที่ตีนแล้วพลิกไปยิงเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าพื้นที่มันน้อยมาก การมาของเอเซ่ที่เปิดบอลแม่น ก็จะช่วยเรื่องตรงนี้ได้มากขึ้นทำให้เปิดบอลเข้าหัวฮาแวร์ตได้มากขึ้นเข้าหัว วิกตอร์โยเคเลสได้มากขึ้นซาก้าในวันที่เล่นกับสเปอร์ก็ไม่ได้แม่นนะคือมันก็จะมีวันฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีของเขาแหละนะครับส่วนมาร์ติเนลลี่เราก็คงไม่อยากจะหวังมากเพราะว่าการเปิดบอลไม่ใช่จุดเด่นของน้องเลยนะครับ ก็รวมๆโยเคเลสเนี่ยมีจังหวะหนึ่งที่ สร้างโอกาสให้เพื่อนนะครับก็คือตอนที่บอลมันลอยมาแล้ว มันเกี่ยวลงนะพอเกี่ยวลงเสร็จปุ๊บถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแปะกลับไปให้กับซูเบเมนดี้ได้ยิงนะ ซึ่งซูเบเมนดี้เนี่ยก็ลงมาครึ่งหลังทำให้เกมดีขึ้นเยอะนะครับเปลี่ยนจากนอร์การ์ดเป็นซูเบเมนดี้เนี่ย เกมลุกนี่คือแบบ ครองเกมเลยด้วยความที่สเปอร์ส่งเกมรับด้วยแหละนะคือเขาเล่นแบบอุดสุดตัวกะเอา 1-0 ทำให้เราได้ครองบอลนะครับผมบุกแบบเต็มๆนะครับ ก็พอแปะให้ซูเบเมนดี้ใช่ไหมซูเบเมนดี้ก็ยิงได้ยิง2ครั้งนะมันยิงแป๊กทีนึงติดบล็อกแล้วเด้งกลับมาก็ยิงออกไปนะครับอันนี้ก็ เป็นจังหวะเดียวที่โยเคเลส ได้ แสดงอะไรบางอย่างให้เราเห็นแต่ว่า เวลามันก็น้อยเกินไปนะเราก็ไม่ได้เห็นฟอร์มมากนะครับก็ คอมเมนต์อะไรไม่ได้นะครับเพราะมันมีแค่นี้จริงๆมันลงมามันไม่ได้บอลนะสรุปอีกครั้งหนึ่งครับก็มีอีกหลายจุดนะครับที่ต้องแก้สำหรับอาร์เตต้านะครับผมปีกซ้าย ต้องเอาคนเข้ามาซึ่งข่าวก็เอเบริชีเอเซ่นะครับหรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่มีมิติ ในการบุกหรือเลี้ยงกินตัวได้มากกว่านี้และเปิดบอลแม่นกว่านี้ส่วน ฝั่งขวา ก็ต้องมาดูอีกทีว่าโนนี่บาโดเก้เข้ามาแล้วจะเป็นยังไงเบียดแย่งกับซาก้าได้ไหมถ้าเบียดแย่งกับซาก้าได้ดีผมไม่ได้หมายความว่ามันเก่งกว่าซาก้านะเพียงแต่ว่าการที่เรากดดันให้ซาก้าต้องเรียกฟอร์มเนี่ยมีการแข่งขันในทีมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องกองกลางที่ผมพูดไปตอนหัวคลิปนะครับ เรารู้อยู่แล้วแหละซูเมนดี้เดค n ไรส์โอเดกาดเนี่ยยืนพื้นตัวจริงแต่ทีนี้ชุดที่2นอกาดเนี่ย จะเล่นยังไงจะเอามาเล่นในตำแหน่งไหน จะลงในช่วงไหน ตัวจริง ในเกมใหญ่ได้หรือเปล่าตัวหรือว่าตัวจริงในเกมเล็กอันนี้ต้องเป็นโจทย์อาร์เตต้าต้องมาแก้แล้วทำให้มัน work นะเพราะว่า ถ้าใครเห็นต่างนี่คอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันขึ้นเกมไม่ได้เลยบางทีมีจังหวะมันคือสิ่งเดียวที่มันทำได้นะในเกมที่เจอกับสเปอร์คือการแย่งบอลไว้มันตัดบอลเก่งโอกาสอะชนแย่งเอาตีนไปแย่ดึงบอลมาแต่ว่า มันแย่งบอลได้จริงมันมีหลายๆจังหวะเลยที่แย่งบอลมาปุ๊บ พอจะสวนกลับเร็วอะ บางทีมันต้องเล่นจังหวะเดียวมันไม่ทำ มันไปแตะ1แตะ2แตะ3เลี้ยงกันไปปุ๊บแล้วก็เสียบอลโดนสวนกลับมาอีกอะไรเงี้ยคือเรื่อง transition play มันไม่ดี การขึ้นเกมก็ไม่ดี พูดง่ายๆว่ารับดีอย่างเดียว รุกไม่ได้เลยนะครับสำหรับคริสเตียน นอร์การ์ด ก็ต้องไปคุยกันว่ายังไงเปลี่ยนวิธีการเล่นไหม หรืออะไรยังไงก็มารอดูกันต่อไปว่า มิเกล อาร์เตต้าจะแก้ไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผม ก็ช่องนี้นะครับออกแบบมาให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับได้มาบ่นนะครับเวลาทีมเล่นไม่ดีหรือว่ามาชมก็ได้ถ้าทีมเราเล่นดีนะครับหรือถ้าคุณเป็นแฟนทีมอื่นนะครับผมสามารถเข้ามาล้อทีมนางเอกนะครับผมในช่องอาหวังได้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าทุกคน